โอเคเดี๋ยวเราเพิ่ม bet สักนิดหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าจะไม่เกลือนะไม่รู้ว่าเราจะได้กลับคืนมาหรือเปล่าเรื่อยๆต่อเนื่อง5แถวแตกทั้งกระดานอ่ะยอดเยี่ยม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ควรลอกเลียนแบบ
นักนักสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Battleground Royale นะครับเป็นเกมดีเช่นเดิม เช่นเคยแหละ ไปเราเดี๋ยวลด bet ก่อนนิดนึง เราจะหมุนแบบขัดดวงไปสักนิดๆหน่อยๆนะเกมนี้ก็มีฟีเจอร์เข้ามาแล้วนะครับแต่ก่อนมันไม่มีนะ ฟีเจอร์มันเพิ่งเข้ามาเลย โอเคหมุนขัดดวงสัก10 รอบ หมุนขัดดวงไปเรื่อยๆแต่ก่อนนะกว่าจะได้มาแต่ละตัวนะ อะไรนะ scatter โอ้แทบตายเลยเดี๋ยวนี้มีฟีเจอร์มาแล้ว เอ้แต่ก่อนมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก มันขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยแหละ โอเคหมดแล้วนะ เราจะซื้อ แบบรวดเร็วทันใจ ไปเลยไปเลย เราจะไม่เกลือนะวันนี้เราจะไม่เกลือ <laughs> เมื่อวานเราเกลือมามากพอละวันนี้เราก็จะไม่เกลือเพราะว่าเราคิดว่าเราดวงดียังไงล่ะ ทำไมคิดว่าดวงดีเหรอไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็คิดไปเองกันแหละคิดไปเองทั้งนั้นอ่ะ คิด <laughs> ไปเองทุกอย่าง เออดีดีโอ้ของนำโชควันนี้คืออะไรปืนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวสิโอเคไม่ใช่หรอกมันมาแค่เดียวเองอะ อะไรได้กล่องกระสุนโอเคกล่องกระสุนก็น่าจะเกลือนะ เกลือตาม step เลย ผู้หญิงมาโอเคโอ้ใช้ได้เลย โอ้เกือบ6แล้วโอเคสวยงาม ของนำโชควันนี้ก็คือรูปผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ โอ้โห เท่าไหร่3 บาทโอเค ก็ใช้ได้นะแต่อีก3 รอบเองอะ แล้วเราเสียไปแบบ225ใช่ไหมล่ะเราต้องได้มากกว่านี้ ถ้าได้น้อยกว่านี้ก็เกลือเหมือนเดิมตาม step เออใช้ได้อยู่ได้มา100ถ้วนๆขออีกได้ไหมครับผม โอเคมันมาอยู่นิดนึงอะนะ มันมาพอแบบให้เราได้หายใจหายคอนิดนึง เราสุดท้ายละขอหน่อย ของนำโชควันนี้สุดยอด โอเคอีกอันหนึ่งเกือบแตกแล้ว โอ้ได้มา267โอเคตอนนี้ได้กำไรมานิดหน่อยนะไม่เกลือไม่เกลือ ไม่เกลือนะครับผมบอกแล้ววันนี้ผมจะไม่เกลือเด็ดขาด รู้สึกว่าตัวเองมีพลัง รู้สึกว่าตัวเองมีดวงอะเฮ้อ ไปไปไป โอเคเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราเพิ่มเป็นสักนิดหน่อยแล้วกันรู้สึกว่าจะไม่เกลือนะ80 บาทซื้อเลยจัดไป โอเค Let's go let's go 3,500นะ ตอนนี้เหลือตังค์เหลือ3,500เราซื้อไป80 บาท ดูซิว่าเราจะได้กลับคืนมาหรือเปล่า โอเค ได้อยู่นิดนึง โอเค ขอเรื่อยๆต่อเนื่อง โอเค ได้มา21 บาทนะ ขออีก ขออีก โอ้โห ไหนดูดิ โอ้โห ไม่ได้ครับ ได้นิดหน่อยนะ ไม่ได้เยอะเลย เอ้ย เรื่อยๆ ได้น้อยแต่ได้เรื่อยๆอยู่ โอเค มันหยุดแล้ว มันหยุดแล้วไม่นะ มันช่างน่าเศร้าเสียเหลือเกินอ่ะ กล่องพยาบาล เกลือนะ ไหนมาอีกไหม มีอะไรอีกไหมอะไรอีก โอเค นิดนึงได้นิดนึง24 บาท ไหนนะ มีอะไรอีก โอเค ลูกผู้หญิงมาแล้ว ของนำโชควันนี้ก็คือลูกผู้หญิงนั่นเอง ไหนไหน โอเค 16 บาท 47 บาท ไม่ได้แย่อะไรเลย มาลูกปืน โอเค 112 บาท ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ไหนไหนอะไร อีกนิดเดียวจะหมดแล้วนะโอเค ได้มา210 บาท โอเค ใช้ได้เลย โอเค 22 บาท อีกนิดเดียวจะได้ทุนคืนนะ372 บาท โอเค มาภาพสุดท้าย ของนำโชควันนี้คือ ผู้ชาย โอเค โอเค 6 แถว 762 บาท อย่างสวยอ่ะ โอ้ยอดเยี่ยมเลย มัน 5 แถวนี้พูดผิด 5 แถวแตกทั้งกระดานอ่ะ ยอดเยี่ยม ได้มา 840 บาทอ่ะ โอ้โห สุดยอดมาก ก็ได้เงินประมาณ 1,400 กว่าบาทนะ โอ้ 1,472 บาทนะ ก็เงินตอนแรกก็มี 4,200 นะ ตอนนี้ก็มาเป็น 4,900 แล้วนะ ก็เกมดีนะ แตกจะได้ ก็โอเคเลยนะ ได้มา 1,400 ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปใหม่ๆด้วยนะ บ๊ายบาย